I'm Marketer at U T C C twenty twenty presented by Biz School.
โครงการ I'm Marketer at U T C C สองพันยี่สิบ จัดทำโดยกลุ่มงานการพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เน้นการเรียนจริง ปฏิบัติจริง ให้นักศึกษาได้ลงมือทำจริงๆ โดยมี เก้า ร้านสุดปังที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ แต่ละร้านจะมีการคิดสินค้า signature ขึ้นมา เพื่อขายเฉพาะในโครงการนี้ ร้านเวอร์ไปปะ ร้านปั้นสิบเชค ร้านเมดออฟบีท ร้านน้ำสมุนไพรเฮียระ ร้าน ดี ไอ วาย on Top ร้านผึ้งป่ามะนาวซ่า ร้านเฟสออฟบราวนี่ ร้านโกโก้โกชัย ร้านคูคูนัท โดยมีการนำธุรกิจที่ดำเนินการอยู่ ทั้งในรูปแบบของธุรกิจครอบครัว และธุรกิจของตัวนักศึกษาเอง นำมาต่อยอดและพัฒนาในโครงการครั้งนี้ รวมไปถึงธุรกิจที่นักศึกษานั้นสนใจ และต้องการพัฒนาธุรกิจนี้เพื่อนำไปต่อยอดในอนาคต มีการโปรโมทผ่านทางเพจ Facebook TikTok YouTube และ ไลน์ Official Account การเรียนรู้ไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียนเท่านั้น แต่การได้ลงมือทำจริงปฏิบัติจริง ทำให้เรานักศึกษาได้ประสบการณ์ และนำความรู้จากโครงการนี้ไปต่อยอดธุรกิจในอนาคตได้